ครูครับ
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเรียนวิชาสุขศึกษากับครูครูอนุชาเนาะ นะคะ
ครูครับ
ได้ก่อนแล้ว
เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลอันนี้ออกนะเปิ้ล เปิ้ลเปิ้ลอันนี้ออก
มันไม่ร้อย
ครูครับ ครูครับ
โอเคสวัสดีครับนักเรียนครับ เรียนกันต่อนะ อ้าวนะครับ บทที่สามสื่อโฆษณาและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ ทบทวนนะครับ เรียนไปแล้วสาระสำคัญสื่อสาร สื่อโฆษณามีอิทธิพลต่อการเลือกซื้ออาหาร และผลิตภัณฑ์สุขภาพ เราจึงควรวิเคราะห์สื่อโฆษณาก่อนเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพก่อนเสมอนะครับ อันนี้คือสื่อ ครับ แล้วเราต้องดูด้วยแต่ว่าดูด้วยว่าที่เขาโฆษณาเป็นจริงหรือ เป็นจริงแค่ไหนนะครับ อย่าไปเชื่อกับสื่อโฆษณามาก อาหารนะครับอาหารก็บอกว่าคือสิ่งที่เราบริโภคเข้าไป และทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับเป็นประโยชน์และทำให้เราเจริญเติบโตด้วยนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วไม่ให้ประโยชน์เป็นโทษนั้นเขาไม่เรียกว่าอาหารครับ ทีนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์สุขภาพเขาบอกว่าคือ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นเพื่อตอบสนอง ความต้องการของคนเรา เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี นะครับ กินแล้ว ทำให้สุขภาพดี ครับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ต่อไป ครับ ที่เรามาดูหลักในการเลือกซื้ออาหารควรคำนึงถึงสามปอนะครับสามปอ ปออะไรบ้างสามปอ
เอาพลงไว้ถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ปอ
เอาพลงไว้พลงไว้
ไม่ใช่ปอประยุทธ์ปอป้อมปอไม่ใช่นะ สามปอนี่คือปอหนึ่ง ยึดหลักสามป สอง และก็สองปลอดภัยนะครับ มีความสะอาดปราศจากการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะครับ และสารอันตราย ผลิตจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ มีหน่วยงานของรัฐให้ความรับรองว่าปลอดภัยอย่างเงี้ย นะครับ ควรคำนึงถึงหลักสามปคือประหยัด สามประหยัดเดี๋ยวดูหนึ่งก่อนอ๋อหนึ่งประโยชน์นะครับประโยชน์ ปที่หนึ่งคือประโยชน์นะครับ เป็นอาหารที่สดสดใหม่ มีคุณค่าทางโภชนาการที่ครบถ้วน เหมาะกับความต้องการของคนในแต่ละวัยนะครับนั่นคือประโยชน์นะครับ คือมีความสดใหม่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน เหมาะกับความต้องการของแต่คนแต่ละวัยอ่าต่อไปปอที่สองคืออะไร ปลอดภัยนะครับมีความสะอาดปราศจากสารปนเปื้อนผลิตจากแหล่งที่เชื่อถือได้มีหน่วยงานรัฐ ให้ความรับให้ความรับรองว่าปลอดภัยก็คือมีเครื่องหมายอย.นั่นเอง นะครับ ปอที่สามคือประหยัดมีในท้องถิ่นหาง่ายตามฤดูกาลราคาถูกเนี่ยคือประหยัดถ้าเราไปกินอะผลไม้เรากินอาหารที่ไม่ตรงตามฤดูกาลมันก็แพงนะครับ ของที่มีในท้องถิ่นถ้าเราไม่กินเราไปซื้อจากที่อื่นมันก็แพงนะครับเพราะนั้นเราต้องหาของที่มีราคาถูกหาง่ายตามฤดูกาลมีในท้องถิ่น นะครับเราก็จะได้ของที่มีราคาถูก นะครับ ช่วยประหยัดด้วยช่วยเราประหยัด เหมือนบ้านเราเนี่ยเรา บ้านเราอยู่ใกล้ทะเลอย่างเงี้ยมีปลาทูปลาอะไรปลากระพงอะไรพอกินได้อยู่แต่เราดันไปกินปลาแซลมอนอย่างเงี้ย อ่ามันก็เป็นยังไงมันก็แพงหายากมันมาจากที่อื่น นะครับก็ต้องหาแต่พื้นที่ของตัวเองนะครับมันก็ มีประโยชน์เหมือนกัน เนี่ยการเลือกซื้อ การเลือกซื้อราคาถูกไงเนี่ยการเลือกซื้ออาหารดู มีสีชมพู นะการเลือกซื้อเนื้อหมูอย่างเงี้ย สีชมพูสดถึงแดง นะครับเนื้อต้องละเอียดไม่หยาบเนี่ย ไม่มีปุ่มขาวแทรกอยู่ในเนื้อหมูปุ่มขาวนั้นมันจะมีเป็นของ มันจะเป็นเขาเรียกว่าไข่พยาธินะครับไข่พยาธิ เพราะนั้นพอเรากินเข้าไปก็พยาธิก็จะตกลงไปในท้องในร่างกายของเรา เราก็เป็นพยาธินี้พุงโลก้นปอด นะครับ เป็นโรคพยาธิตัวตืดอย่างเงี้ย อันตรายเหมือนกันนะครับ กลิ่นต้องเป็นไปตามธรรมชาติไม่แรงเกินไปอย่างเงี้ยไม่มีแมลงวันมาตอม ใช้ แล้วต้องคืนตัวได้ดีกดแล้วเด้งดึงขึ้นมาเลยไม่ใช่กดแล้วบุ๋มติดนิ้ว กดไปแค่ไหนก็เป็นบุ๋มอย่างนั้นแสดงว่าเนื้อไม่สดนะครับ สถานที่วางขายก็ต้องสะอาดด้วย ครับ อ่านี่เนื้อไก่เป็นยังไงครับเนื้อต้องแน่น ผิวตึงนะครับผิวตึงผิวตึงเหมือนกับ เด็กอายุ เราพวกเรานั่นแหละไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไปเนื้อหนังเหี่ยวย่นเหมือนกับรุ่นคุณยายอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับเหมือนกูก้อยอย่างเงี้ยเออ ไปเนื้อหนังเหี่ยวย่นเหมือนรุ่นกูก้อยอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่สดแล้วไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไหมนะ
ลูกว่าลูกว่าครูเหี่ยวไหมไม่เหี่ยวทีใช่ไหม
นะ อ่านะไม่ได้ไม่ได้
ไม่เหี่ยวเลยไม่เหี่ยวเลยไม่เหี่ยวเลยปภาวินบอกว่าไม่เหี่ยวเลยเทียนรัตน์บอกว่าไม่เหี่ยวเลยกิติภพบอกว่าไม่เหี่ยวเลย
นะครับ สอง <laughs> สองนะครับก็บอกว่าสีเนื้อสดไม่ซีดนะครับหรือ มีเป็นจ้ำสีเขียวๆนั้นก็ ใช้ไม่ได้นะครับแสดงมันไม่สดถ้าเป็นจ้ำสีเขียวๆนั้นอย่าเอา ไม่มีแผลตามตัวนะครับ รอยเชือดอย่างยังสดอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามีแผลเวอร์วะ ก็อย่าพยายามเลือกนะพยายามเลือกไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีเมือกอย่างเงี้ยใช้นิ้วกดก็ต้องไม่มีรอยบุ๋ม เลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับกรณีที่ ซื้อแช่เย็นเนี่ยได้สังเกตวันที่ผลิตไม่ควรเกินสามวันนะครับ ที่เขาแช่เย็นมาไปซื้อตามแมคโครตามอะไรก็แล้วแต่เราดูด้วยว่าวันที่ผลิตนั้นวันที่เท่าไหร่อ่าปลาก็เหมือนกันดูปลา สังเกตง่ายๆปลาเลยเนื้อปลาต้องแน่นไม่เละนะครับท้องไม่แตกตานี่กลมนะตานี่กลมแล้วก็ใส ใสแจ๋วยังแจ๋วอยู่นะถ้าเกิดเป็นหมองหมองเหมือนกับคนที่เป็นต้อกระจกนี่เอาไม่ได้แล้วนะ เหงือกปลาก็ต้องมีสีแดงสดไม่ใช่พอฉีกเหงือกไปดูเหงือกดำเขียวอย่างเงี้ย ก็ไม่สดอย่างนั้นไม่สดต้องฉีกไปเหงือกแดงเลยยังแดงแสดงว่าสด นะครับ เกล็ดต้องมันเป็นเงา นะครับไม่หลุดออกจากตัวเนี่ยไปโดนแล้วเกล็ดหลุดอย่างเงี้ยแสดงว่าปลาเริ่มเน่าแล้วกลิ่นต้องไม่มี ต้องมีกลิ่นคาวธรรมชาตินะครับไม่ใช่กลิ่นแดงแบบ เน่าเหม็นอย่างนั้นทำไมไม่ต้อง ท้องไงต้องไม่แตกด้วยลูกจับดูจับด้วยถ้ามีท้องแตกอะไรแสดงว่าปลานั้นไม่สดนะครับ ปลาไม่สด อ่า ทีนี้วิธีเลือกซื้ออาหารกระป๋องเป็นยังไงครับเลือกซื้ออาหารกระป๋องก็บอกว่าเลือกอาหารกระป๋องที่กระป๋องอยู่ในสภาพที่ปกติไม่บวมหรือบุบ หรือไม่มีสนิมเกาะเราได้อย่างนั้น ถ้ามีสนิมเกาะ ก็วางไว้ก่อน อย่าไปเอานะครับอย่าไปเอา บุบ บวมอย่างนี้อย่าไปเอาแสดงว่ามันเริ่มเสียแล้ว เริ่มหมดอายุแล้ว เอาของสดๆใหม่ๆฉลากต้องบอกรายละเอียดของส่วนประกอบวันผลิตวันหมดอายุสถานที่ตั้งแหล่งผลิตที่ชัดเจนเลยพวกนี้ต้องชัดเจนหมดเลยนะครับสำคัญคือ วันหมดอายุต้องดูก่อนเลยนะครับวันหมดอายุ นะครับเช็คตรงนั้นดูก่อนเลย ผลิตวันไหน หมดอายุวันไหนนะครับแต่แล้วเราก็มาดูสถานที่ตั้งแหล่งที่ผลิต นะครับ เลือกที่มีการรับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าออยนั่นเองนะครับที่มีวงสีแดงๆอยู่นะครับ มีเครื่องหมายออยนั่นแหละคือถ้าต้องให้มีรับรองเครื่องหมาย ออยนะครับอาหารและยาเนี่ย วิธีเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากนมดูนะครับต้องมีฉลากบอกรายละเอียดของส่วนประกอบ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างมีน้ำตาลกี่ส่วนนมอะไรก็แล้วแต่ส่วนประกอบของมัน วันผลิตผลิตวันไหนหมดอายุ วันที่เท่าไหร่และสถานที่ตั้งของแหล่งผลิตที่ชัดเจนอันนี้ทุก ทุกอย่างเลยเหมือนกันนะครับ วิธีการดูเหมือนกัน ทีนี้การเลือกซื้อยานะครับ ยาเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยรักษาและบรรเทาอาการของโรค เราสามารถเลือกซื้อยาสามัญประจำบ้านได้ด้วยตนเองที่ร้านขายยา ที่มีเภสัชกรที่มีใบอนุญาตประจำอยู่นะครับไม่ควรซื้อยาที่ไม่มีการรับรองเช่นยาชุดยาหม้อยาลูกกลอนเป็นต้นอย่างเงี้ยไม่สมควรซื้อนะครับและไม่ควรซื้อยาอันตรายด้วยตัวเอง ควรซื้อตามที่แพทย์สั่งนะครับ นี่จำไว้เลย ครับ ให้แพทย์สั่งก่อนยาอันตรายเราจะซื้อได้แล้วก็พยายามไปซื้อร้านที่มีเภสัชกร จัดยาให้นะครับอย่าไปซื้อแบบ ไม่รู้ใครขายไม่ได้นะครับ อันตราย การเลือกซื้อวัตถุอันตรายนะครับ วัตถุอันตรายที่ ในที่นี้หมายถึงวัตถุอันตรายที่ใช้ใน ในบ้านเรือนเช่นผลิตภัณฑ์ ป้องกันกำจัดแมลงนะครับ ผลิตภัณฑ์ล้างห้องน้ำอย่างเงี้ยนะครับที่ใช้ในบ้าน พวก ยาฆ่าแมลงพวกยาล้างห้องน้ำนะครับ เพราะมักแสดงสรรพคุณอวดอ้างหรือเกินจริงหรือระบุว่าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเราควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากแสดง ข้อความภาษาไทยระบุวิธีใช้เก็บรักษาคำเตือน การแก้พิษเบื้องต้น ซื้อที่อยู่ผู้ผลิตนะ ชื่อที่อยู่ผู้ผลิตและผู้นำเข้าบรรจุอยู่ใน ภาชนะที่มีสภาพเรียบร้อยไม่บุบหรือกร่อนครับ ตรงนี้ไว้ดี หกเลือกซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับเพราะว่าเครื่องมือแพทย์เป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ ที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.นะครับวงเล็บอักษรย่อว่า อย.สำนักงานคณะกรรมการ อาหารและยาจำไว้นะครับ มีชื่อย่อว่า อย.ซึ่งมักจะพบ โฆษณาที่อวดอ้างเกินจริงหรือใช้รับรองจากบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือเราควรเลือกซื้อเครื่องมือแพทย์ ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เครื่องมือแพทย์ที่ใกล้ตัวนักเรียนได้แก่ ถุงมือยางหรือถุงมือแพทย์ สามารถเลือกซื้อได้โดยดูจาก ภาชนะบรรจุ เขาเขาบอกว่าต้องมีฉลากเป็นภาษาไทยนะระบุชื่อ การค้าวัตถุที่ใช้ทำ วันเดือนปีที่ผลิต พวกนี้ วันนี้แต่มันไม่ เปิ้ลแต่มันไม่ไม่ เปิ้ลฮัลโหลทำไมมันไม่ไปแล้วล่ะ นี่ทำไมมันไม่ไป หรือว่าหมดแล้ว อ๋อ หมดแล้ว
ในหน้าไหนอะเมื่อกี้
โอ้แล้วนะเจ็ด อืมเจ็ดเจ็ด โอเค เนี่ยคนเก่ง
แต่เราคลิกตรงนี้เลยนะ
อ่าคนเก่งเทคโนโลยีก็อย่างเงี้ยต้องอาศัยเพื่อนอยู่ตลอด นะสู้ Google ไม่ได้ Google ยังวัยรุ่นอยู่กูมัน หมดยุคไปแล้ว นะสู้พวกเธอไม่ได้แล้วของอย่างนี้กูยอมรับเลยสู้พวกเธอไม่ได้พวกเธอในสุดยอดสุดยอด นะครับ โดก็บอกว่าการเลิกซื้อวัตถุเสพติด วัตถุเสพติดก็บอกว่าในที่นี้หมายถึง วัตถุที่มีการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์วัตถุที่ออกฤทธิ์ ต่อจิตและประสาทเช่นพวกยานอนหลับเป็นต้นนะครับเราควรได้รับอนุญาตจากแพทย์เป็นผู้สั่งเท่านั้นนะครับ เพราะวัตถุเสพติดต้อง ที่ใกล้ตัวที่เราสามารถ ยาไอพวกนี้ นะยาแก้ไอก็ถือว่าเป็น เป็นวัตถุ เราควรเลือกซื้อจากร้านขายยาที่เภสัชกร โดยดูฉลากยา และใช้ตามขนาดที่ระบุไว้จึงจะปลอดภัยนะครับ นั่นคือวัตถุเสพติด ในการเลือกซื้อเครื่องสำอางเครื่องสำอางในที่นี้ไม่ใช่เครื่องสำอางไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องสำอางแต่งหน้าโดยเฉพาะเป็นสบู่ก็เป็นเครื่องสำอางยาสีฟันก็เป็นเครื่องสำอางแชมพูสระผมครีมนวดผมน้ำยาบ้วนปาก จัดในพวกนี้จัดอยู่ในเครื่องสำอางเครื่อง แต่งกลิ่นหอมเครื่องทำความสะอาดร่างกายพวกนี้คือเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางทั้งหมด นะครับ เขาบอกว่าเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการ ที่ใช้กับร่างกายเพื่อความสะอาดความสวยงามและแต่งกลิ่นหอมเช่นสบู่ยาสีฟันแชมพูสระผมเครื่องนวดผมพวกครีมนวดผมน้ำยาบ้วนปาก เครื่องสำอางพวกนี้ในปัจจุบันมีอยู่มากมายหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดเป็นไงครับเพราะว่ามีหลักในการเลือก ซื้อที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่นอ่าเนี่ย การเลือกซื้อยาสีฟัน ยาสีฟันแต่ละยี่ห้อ โดยทั่วไปจะมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันคือดังนั้นเราควรพิจารณา สิ่งต่างๆต่อไปนี้เครื่องหมายอ่าอย.มีเครื่องหมาย ก็เครื่องเครื่องสำอางควบคุมพิเศษ ส่วนประกอบส่วนประกอบอะไรมั่งนะครับ ปริมาณ คำเตือน เพราะว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่าหกปี ควรมีผู้ใหญ่ดูแลขณะแปรงฟันบางคนเนี่ยหกปีเนี่ยบีบก็เต็มหลอดแล้วก็ไม่ใช่แปรงกลืนยาสีฟันเข้าไปเลยอร่อย เพราะว่าพวกเธอบางคนเคยกลืนแล้วยาสีฟันตอนเด็กๆนะชิมๆแล้วก็ไม่ทันยาสีฟันไม่ทันได้แปรงมันฟองเลยกลืนไปหมดแล้ว นะครับ นะครับนี่ก็ผสมฟลูออไรด์พวกเนี้ย การเลือกซื้อน้ำยาบ้วนปาก เพราะเป็นสาร ละลายเพื่อ อมกลั้วปากและคอ และบ้วนทิ้งออกไปนะครับน้ำยาบ้วนปากช่วยในการชะล้างช่องปากให้สะอาด เพื่อลดเชื้อโรคในช่องปาก และระงับกลิ่นปาก เพราะว่าน้ำยาบ้วนปากที่จัดเป็นเครื่องสำอางประกอบด้วย ด้วยน้ำแอลกอฮอล์สารแต่งกลิ่นนะแต่งสีบางชนิดก็มีสาร ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วย การเลือกซื้อน้ำยาบ้วนปากควรพิจารณาจากหลักการดังนี้ อ่าเขาบอกว่าเลือกชนิดที่มีส่วน ผสมของแอลกอฮอล์ น้อยหรือมีน้ำเพื่อป้องกันการระคายเคือง เยื่อบุช่องปาก ชื่อทางการค้า วันผลิตและวันหมดอายุพวกนี้ นะครับ เราต้องดู บอกชนิดของน้ำยาบ้วนปาก แหล่งที่ผลิตปริมาณสุดปริมาตรสุทธิ ครับ นี่เรามาดูสื่อโฆษณาว่าบอกว่ามีอิทธิพลต่อการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพดังนี้เราจึงควรวิเคราะห์ สื่อโฆษณาก่อนเลือกซื้อเสมอ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่งก็บอกว่าไม่หลงเชื่อคำ เชิญชวน ในสรรพคุณของสินค้าโดยไม่มีการตรวจสอบนะครับอย่าหลงเชื่อ สองหลีกเลี่ยงสื่อโฆษณาที่เกินความจริงและไม่ปลอดภัยนะครับ สามตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นแหล่งที่น่าเชื่อเชื่อถือ <coughs> และมีการรับรอง <coughs> สี่ก็บอกว่า เมื่อมีปัญหาสุขภาพหรือปัญหาใดๆควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่มีใบรับรอง ว่าปรึกษาแพทย์ก็ได้นะ ใช่ หน่อยนะ อ่าเขาบอกว่า สิ่งที่นักเรียนควรรู้น้ำยาบ้วนปากเราไม่ควรเลือกใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของกรดหรือ ซึ่งเราสามารถทำการทดสอบได้ง่ายคือนำกระดาษ นำกระดาษลิตมัส มาทานะ ไอ้ นำกระดาษลิตมัสมาทดสอบกับกับน้ำยาบ้วนปากนะครับถ้ากระดาษนั้นมี มีสองสีคือสีแดงและสีน้ำเงิน นะครับ จะเพราะว่ากระดาษลิตมันลิตมันจะมีสองสีคือมีสีแดงและก็สีน้ำเงินเมื่อใช้กระดาษ ลิตมัสมาทดสอบน้ำยาบ้วนปากก็จะสามารถแยกได้ดังนี้ดูน้ำยาบ้วนปากบอกว่ากระดาษลิตมัสสีน้ำเงินกระดาษลิตมัสสีแดง กรด สีน้ำเงินก็จะเป็นสีแดงสีแดงก็สีแดง ถ้าเป็นเบสก็น้ำเงินหมดถ้าเป็นกลางก็ สีไหนสีนั้นอ่านั่นคือการทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสีแดงหมดเนี่ยเป็นกรด ใช้ไม่ได้นั้น อันตรายเหมือนกัน วิชาสุขศึกษา หมดแล้ว ครับ วันนี้ก็คงจะ มีเนื้อหาเพียงแค่นี้นะ อ่า ไม่กี่วันก็จะสอบแล้วอย่าลืมนะครับนักเรียนครับ ลูกๆทั้งหลายงาน จัดส่งมาได้เลยนะ ของใครมีสี่ชิ้นงานลูกสี่ชิ้นงานที่เราเรียนไปมาแบบที่ครูให้ทำไปตั้งแต่ เริ่มเรียนก็ได้เลยสวยไม่สวยไม่ว่าการให้มีส่งนะครับอย่าไปที่เรียกว่า เพื่อนสวยกูต้องทำมันสวยด้วยต้องเปลี่ยนไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นให้รู้ว่าลูกมีส่วนร่วมในการเรียน มีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้นครูก็พอใจแล้วนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความสวยงามทั้งสิ้นให้มีส่งนะครับแต่ได้ถ้าได้สวยงามด้วยก็ดีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไป ซีเรียส โอเค นะครับวันนี้ก็คงจะ พอแค่นี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคสวัสดีจ้า จ้าขอบคุณนะจ๊ะ โอ้ กูเกิลมีความสุขวันนี้กูเกิลมีความสุข
<laughs> บายบายลูกบายบายลูก
ไปไปไปเลี้ยงจะร้องไปเลี้ยงจะร้อง
ขยันทำการบ้านนะคะทบทวนหนังสือนะคะ